สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดโทนนะครับหรือเอา ซี ที ออกนะครับของ Motorola gp หนึ่งเก้า อาร์ นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola gp หนึ่งเก้า อาร์ นะครับวิธีเอา ซี ที ออกนะครับก็ให้ทำแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยให้ให้ชมก่อนนะครับ ให้ชมก่อนอ่าปึ๊บ อ่ะนะครับเห็นไหมครับตัวเนี้ย ซี ที มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ อ่าเวลาวอเข้ามาเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับอ่าสาเหตุที่มันไม่ได้ยินเสียงเพราะมันติด ซี ที นั่นเองนะครับอ่าเครื่องไม่เสียนะครับเครื่องท่านไม่เสีย นะครับมันมีสัญญาณเข้าแต่เสียงไม่มีนะครับอ่า ต้องเอา ซี ที ออกนะครับมันถึงจะมีเสียงนะครับอ่าวิธีเอาออกอ่าให้ทำแบบนี้นะครับให้ลบออกเลยนะครับช่องที่สามเนี่ยครับอ่าลบออกและบันทึกเข้าไปใหม่นะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันนะครับวิธีปิดโทนหรือเอา ซี ที ออกนะครับอ่ะ นี่ครับช่องที่สาม สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับอ่ะช่องนี้นะครับอ่ะ กดเมนูนะครับ ไปเมนูที่ยี่สิบแปดครับเนี่ยกดลูกศรขึ้นนะครับไปเมนูที่ยี่สิบแปดนะครับอ่ะกดไปเรื่อยๆนะครับหรือกดสองแปดครับสองแปด ปึ๊บอ่ะเมนู delete นะครับ กดเมนูครับปึ๊บอ่าเพื่อจะเลือกช่องที่สามเนี่ยครับอ่าเราจะลบช่องไหนก็ได้นะครับเนี่ยอ่ะผมจะลบช่องที่สามนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันการลบครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับช่องที่สามลบออกไปแล้วนะครับทีนี้กดเมนอ่ากด exit ออกมาหน้าจอหลักครับปึ๊บอ่าทีนี้ก็ปิดเครื่องครับปิดเครื่องอ่าปิดเครื่อง กดเมนูเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะออกจากช่อง Memory นะครับกดเมนูแล้วก็แล้วก็เปิดเครื่องครับปึ๊บเพื่อจะออกจากช่อง Memory ครับอ่าปึ๊บอ่า ทีนี้เห็นไหมครับ มันยังติด ซี ที อยู่เห็นไหมครับอ่านี่เรายังบันทึกไม่ได้นะครับเราต้องปิด ซี ที นะครับไปเมนูที่สิบสามนะครับกดเมนู ไปเมนูที่สิบสามครับเนี่ยกดลูกศรขึ้นนะครับไปเมนูที่สิบสามนะครับ อ่าอ่าสิบสามเมนูนี้เลยนะครับเมนูส่งนี่ครับ ที ซี ที ซี เอส เนี่ยครับกดเมนูครับปึ๊บ กดลูกศรลงให้เป็น off นะครับอ่ากดลูกศรลงให้เป็น off นะครับอ่าพอ off เสร็จแล้วก็กดเมนูครับปึ๊บอ่าอันนี้โทนส่งเราปิดไปแล้วทีนี้เราต้องปิดโทนรับด้วยนะครับกดลูกศรลงครับเมนูที่สิบเอ็ดครับอ่าเมนูนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็กดเมนูนะครับปึ๊บอ่ากดลูกศรลงนะครับให้เป็น off นะครับอ่าให้เป็น off อ่าเสร็จแล้วกดเมนูครับปึ๊บอ่ากด exit ออกมาอ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับ ซี ที หาย ทีนี้เราก็บันทึกเข้าไปใหม่นะครับสอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์เนี่ยบันทึกไว้ช่องที่สามนะครับอ้าวกดเมนู ไปเมนูที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ทีนี้บันทึกครับ เมนูบันทึก ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า เมนู ยี่สิบเจ็ด หรือกด สองเจ็ด เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ ได้เมนู ยี่สิบเจ็ด แล้วกดเมนูครับ ปุ๊บ เพื่อจะเลือกช่องนะครับ อ้าว ศูนย์ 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 หนึ่ง อ่า ศูนย์ สอง อ่า ศูนย์ สาม เนี่ย ช่องมันว่างนี่ครับ บันทึกได้เลยนะครับ กดเมนู ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วกด exit ครับ ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ก็เข้าโหมด Memory ครับ ก็ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง กดเมนูแน่นๆแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องเพื่อจะเข้าโหมด Memory ครับ ปุ๊บ อ่า ปล่อยมือครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูช่องที่สามเห็นไหมครับ ซี ที มันหายเห็นไหมครับ เนี่ย วิธีปิดโทนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก อ่ะ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู วิธีปิดโทนหรือเอา ซี ที ออกของ Motorola gp หนึ่งเก้า อาร์ นะครับ อ่า ให้ทำตามที่ผมแนะนำเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ